ทหารของข้าศึกนอกเหนือจากพวกนั้นมีอยู่ที่นี่ประมาณห้าร้อยคนแต่ดูเหมือนซีกจะไม่อยู่ที่นี่
พวกเรามาที่นี่เพราะเรื่องที่ไรเนอร์กังวลอยู่ก็จริง แต่ความเป็นไปได้ที่ข้าศึกจะใช้งานพระสุธากัมปนาทเหรอ
ไม่ทราบเลยครับ แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพลังไททันบรรพบุรุษคือภายใต้ของพวกมันแน่นอน การที่พวกมันยังไม่สั่งใช้งานในตอนนี้ เป็นไปได้ว่าเอเรนยังไม่อยู่ในสถานะที่สามารถใช้พลังไททันบรรพบุรุษได้ครับ
หรือมันจะมีเงื่อนไขบางอย่างในการใช้งานเหรอ
โดยวิธีนี้ ก็ทำให้เราได้ไททันบรรพบุรุษกับไททันที่มีสายเลือดราชวงศ์มาอยู่ด้วยกัน ตอนขึ้นเรือเหาะหลบหนีจากมาเลได้ยินซีเคยพูดเอาไว้แบบนั้นค่ะ
หมายความว่ายังไงเนอะแปลว่าซีกเป็นไททันที่มีสายเลือดราชวงศ์เหรอ
ถ้าพ่อแม่ของมันเป็นหัวหน้าลัทธิฟื้นฟูแล้วก็อาจจะเป็นไปได้
ถ้าพิจารณาจากความสามารถพิเศษของเขาแล้วแล้วก็ นั่นคงเป็นเรื่องจริงอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับ ถ้าหากการที่มันไม่สามารถใช้พลังไททันบรรพบุรุษได้เกี่ยวข้องกับการที่ซีกไม่อยู่ที่นี่แล้วก็ เราจะให้เอเรนกับซีกสัมผัสตัวกันไม่ได้เด็ดขาด
หัวหน้ามากันคะไรเนอร์นะ
ฉันเป็นแม่ทัพแล้ว โลกของมาเลไม่เปราะบางขนาดนั้นหรอก ไม่สิไม่ใช่แค่โลกของมาเลแล้ว ตอนนี้พวกเราคือผู้แบกรับชะตากรรมของโลกเอาไว้ พวกเราจะฆ่าไททันบรรพบุรุษซะและจะไม่หนีปัญหาอีกแล้วเพราะงั้นเราจะกินไททันบรรพบุรุษที่นี่เดี๋ยวนี้และยุติความแค้นสองพันปีนี่ซะ ฉันจะให้แกชดใช้ ที่มาบุกทำลายเมืองของฉัน
เอเรน นายที่ตัวคนเดียวไม่ได้มีพิษสงอะไรหรอก รู้สึกตัวสักที ว่านายมาได้แค่นี้ละ
ตอนนี้แหละจัดการมันเลยยัดหอกสายฟ้าของโปรดให้พวกมันกินซะ
ฮะ อะอะไรนะ
บรรจุนัดต่อไปเร็วเข้า
รับทราบครับ สมองกระจายเลยครับการเคลื่อนไหวของไททันจู่โจมชะงักไปแล้ว
ยอดมากครับหัวหน้ามาร์คัส
บอกให้เรียกแม่ทัพเลย ไม่นึกเลยว่านักแม่นปืนอันดับหนึ่งจะได้เลื่อนขั้นมาเป็นแม่ทัพ กองทัพมาเลเองก็ตกต่ำถึงขนาดนี้เชียวเลย
ไททันกรามกับไททันเกราะเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ข้าศึกนี่พวกมันอยู่บนหลังคา มากันเพียบเลย
พวกข้าศึกมันช้ากว่าเราอ้อมหลังไปจัดการมัน
ไม่จริงใช่ไหม ทหารระดับสูงของมาเลยน่าจะถูกฆ่าหมดแล้วนี่ แต่มันกลับจัดทัพใหม่ได้ในเวลาแค่เดือนเดียวขืนเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็เราเสร็จมันแน่
เอเรน คุณนะไม่เหมือนกับคนอื่นๆ คุณคือคนพิเศษ
ก็ปล่อยมันใช้พลังไป พลังของไททันขอสงครามนั้นแข็งแกร่งแต่ก็ผลาญพลังงานอย่างรวดเร็ว อย่าได้ลืมแล้วว่าการบุกโจมตีครั้งนี้ได้มาเพราะการเสียสละของวิลลี่ไทเบอร์ ที่เขายอมสละเอาชีวิตเข้าแลก ก็เพื่อบอกว่าพวกเราจำเป็นต้องมีวีรบุรุษเฮโรสตัวจริง วีรบุรุษที่จะมากอบกู้โลกไงล่ะ
เอเรนพอได้แล้ว นายแพ้แล้วล่ะ อย่าให้ต้องมีใครถูกทรมานไปมากกว่านี้อีกเลย ไม่ต้องทรมานไปมากกว่านี้แล้วก็ได้
อ่อนยังกูปอง
เฮ้ยข้างนอกเกิดอะไรขึ้นอะ
กองทัพมาเลบุกมาทางอากาศด้วยเรือเหาะนะสิ มีทหารราวห้าร้อยนายกับไททันเกราะไททันกรามไททันเกวียนบุกมาพร้อมกัน แล้วเอเรนก็กำลังสู้กับพวกมันอยู่คนเดียว เขาพยายามสู้สุดกำลังแล้วแต่ก็พลาดท่าให้มันอยู่ดีแล้วก็จะถูกมาเลชิงไททันบรรพบุรุษไปอยากขอยืมพลังหน่อยทุกคนช่วยเอเรนด้วยเถอะเป็นกำลังสนับสนุนให้เขาที
อย่ามาพูดแบบบ้านะเว้ย มาทุกคนอะไรของแกวะที่เป็นการต่อสู้ของพวกแกเองไม่ใช่หรือไงคิดว่าพวกเราจะยอมทำตามคำขอของคนทรยศอย่างแกเหรอฮะ
ขอขอโทษแต่ถ้าฉันไม่ทำตามคำสั่งเยเลน่าก็โดนเป่าหัวนะสิ
ก็พวกแกแกล้งทำเป็นดีด้วยแล้วตลบหลังเราด้วยการใช้ไวเพื่อครอบครองเกาะพาราดีไม่ใช่หรือไงวะ ฉันน่ะเบื่อกับการที่ต้องมาโดนหักหลังแล้วเว้ย ทั้งไรเนอร์แบโทแอนดี้เอเรนฉันสุดจะทนแล้วเว้ย แล้วทำไมพวกเราต้องไปช่วยเอเรนมันด้วยทำไมต้องทำให้ร่างกายของพวกเรามีลูกไม่ได้ด้วยวะไหนแกลองบอกมาสิเว้ย
ฟังที่เขาจะพูดก่อนเถอะครับคอนนี่
ฉันนะไม่รู้จริงๆนะ ทั้งเรื่องวายหรือแผนการจากไปอย่างสงบทหารอาสาคนอื่นๆก็เหมือนกัน
ฉันว่าเขาพูดจริงนะ พวกเราถูกเยเลน่าห้ามเอาไว้ ว่าไม่ให้บอกเรื่องวายกับทหารอาสา
ที่สำคัญเลยคือฉันไม่อยากให้ความร่วมมือกับแผนการจากไปอย่างสงบของชาวเอลเดียหรอกพวกเราเนี่ยอยากให้พัฒนาเกาะพาราดีและเอาชนะมาเลไปด้วยกันต่างหากล่ะ เพื่อการนั้นถึงได้ละทิ้งทุกอย่างแล้วมาที่นี่ ทุ่มเททุกอย่างเพื่อทุกคนบนเกาะนี้ นั่นก็เพราะเราเชื่อว่าบนเกาะนี้มีอนาคตอยู่และเด็กๆก็คืออนาคต แต่ถ้าหากว่าแผนการจากไปอย่างสงบสำเร็จขึ้นมา แล้วสิ่งที่พวกเราทำมามันจะไปมีความหมายอะไรล่ะ ได้โปรดเชื่อฉันทีเถอะ
ผมเชื่อนะ
อามิน
ก่อนหน้านี้คุณเคยพูดเอาไว้ การที่ผู้คนรวมไปถึงลูกหลานของยูมีมีตัวตนอยู่ก็เพราะทุกคนเป็นที่ต้องการ การที่มีคนหลากหลายแบบมันน่าสนใจกว่าสินะ คนแบบคุณนะคือพวกที่มีทัศนคติขัดกับความคิดของซิก คุณเป็นคนประเภทนั้นสินะ เอาละยืนขึ้นเถอะ ออนยังโกปอง
อามิน
ฉันเองก็เชื่อนายเหมือนกัน แต่จะยังไงกันดีล่ะ การให้ความช่วยเหลือเอเรนกับซีกก็เท่ากับเราจะทำให้แผนการจากไปอย่างสงบเป็นจริงขึ้นมานะสิ
ไม่หรอกแผนถูกหยุดไว้แล้วล่ะ แต่ว่าถ้าหากเราเสียสองคนนั้นไปก็จะไม่สามารถปกป้องเกาะนี้จากทั้งโลกได้
งั้นแกก็บอกมาว่าต้องทำยังไง
อย่างน้อยก็ต้องให้โลกได้เห็นพลังของพระสุธากัปนาถก่อนสักครั้งนะ
ฮะพลังของพระสุธากัปนาถอย่างนั้นเหรอ
มิคาสะล่ะจะเอายังไง อยากจะช่วยเอเรนหรือเปล่า
อยากช่วยสิ แต่ว่า นั่นจะต้องเป็นเพราะ เรื่องที่เอเรนพูดไว้แน่ๆ เพราะฉันคือแอคเคอร์แมน นี่นะ ไม่ใช่ความต้องการของฉันหรอก
อ๋อ
นั่นนะ อาจเป็นเรื่องโกหกที่เอเรนแต่งขึ้นเอง